ใี่ใชยู่ดิถ้ากันดินตู้กับน้องคนอยู่ในตู้เลยใช้มือจับจับอันที่ผาปิดมาทันเนะต้องก็ได้ปิดวันนี้ก็ดีมือวันนี้นะอ่ะพอเบิ้งไงพอเบิ้งไหพอเบิ้งไหอ่ะพอเป่าไงพอเป่าไห่นุกโอ้ยเช้าแล้ววันนี้เช้าแล้ว Hãy ui cái tu thấy thấy cái mông này, đi tụ ha cái đi tụ hai bạn เนี่ยเมืวานยางนี้ยัพากันดิยังพากันดิจำไปเล้วันดูดะเด้อม่ต้องดินเลิวันนี้ดูดะอใครไป็นิานดิบได้ต้องระวังเร้อวันนี้ดูดะเลยเหนื่อยขาตู้แมือเหื่อยจับประตูไปอยู่นอนไปพับเข่าบัานี้ยเต็มเต็มบันีไอ้ไอ้กินน้ำไอ้ไอ้กินน้ำเนี่ยใจับใจอนนี้ นองเห็นเออเจ๊ป้วก็เห็นเป็นหนีบมือกันเหินกันเห็นป้าทายาให้โอ้โหเดี๋ยวไปเท้าเดี๋ยวก็เ้าหมดแหละเพี้ยงเฮ้อสุเวยวยเพือนนะสุกันแออ่สุห้นีอ๋อสุให้นี อ้ม <chat> ่อจ้าไหนเจเจ้าแช่อะูแช่ชเอื้อนชูคนนี <quin> ้ถูกล้วค่เอ้อนอ้อเล่หอ้าสบาดีเด้อป้าลอกนดแล้วก็กระดิ่แรกาวนนอหนีหสากราดิ่งสองตาพอดข้ากระดิ่งตู้นี่มือกันไฮบ่ห เอาไปใหู้นะบงเมบงเมอ๋อบงเมมีบอกเอ๊ะเอ๊ะจะไปแล้วะไม่มีอยู่คนเด้ยวกแม่มีอยู่เงินไพ่คนใด้ออบิดแล้วแม่มีบิดเล้วเพียงเพียงไ่เศ้าบหรอ เสนี game, like ่ย <c> น <oughs> eh, ี so, ่ดาวนี huh. <S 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 oh, ่ดาวกันจามเป็นบทเรียนเด้อวันนี้เด้อพากันดิ่งเด้อลูกเด้อนี่ชี้ได้เจ็บมือชี้ได้ประตูนี่มือมันเจ็บคือไปสั่งนี่ชี้ได้นอนเศร้าอ๋อนี่นี่ดีเฮ็ดดีเออนี่ดีน้อนเวตั้งใจดิน้องขอโทษเจ้าเด้อดี ดิ้นกันจะผิดพลาดแล้วว่าเอ้ยเ้าเฮ้ยเเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้่เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเ้ยเฮ A bao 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 นี่บาดี <tuk tangan>

เก็บด <c oughs> ีหัวใจรับนี่ว่าจะหอดถอยจะมาจ้าเออตรงนี้ตนี้หายงิ้มไกับเจ็บเจ็บตัวยิ้มได้กับพวงดอสี่เ่อ Oh, voilà, ciao. อยู่ในตู้เลยใช้มือจับจับอันที่พาปิดมัน <respuesta. S 1> แน่ะต้องก็ได้ปิดวันนี้ก็ดีมือวันนี้นะอ่ะอาพ่อเบิ้งไงพ่อเบิ้งใหรพ่อเบิ้งใหรอ่ะพอเป่าพอเป่าใหรดูโอ้ยเช้าแล้ววันนี้เช้าแล้วหนาวยูส น,อนอ้องขอโทษแต่น้องขอโทษแต่สิดกัดแก้วะััติเหตุวะเจ็บบ่กอาะาเด็บบนก่น้เออทีบมือใหม่ใหใกลาพอันไะด้นี่กัน อหน่องเบิรากคอยอหน่องอยวามันงุ่มน้ำเนี่ยน่ะรุ่งนึงน่ะอย่าน้องลืมดุกนี้นะอโอ,อ,อ้หอมพอ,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 อหอมเลยพอหอมเลต่เมึ่งงนันเราไ mày khảo cân thì lại đánh xuống cay cây ạ không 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 how hmm. ah. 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 uh -huh. Oh. No. oh yes. เจ็ดแต่เพียต้องโทรไปหาตลอดดิเจ้าหายเลยเนาะมันี้เนาะเพิ่มกินข้าวกันเนาะนีนก่ก็โทรไปหาพ่อใหม่เนาะ

เนอะโอเจเออเอ้าเดอเาเด้อเดี๋ยวพอเทอหาไม่พ่อมกินข่าวก่อนเนาะพ่อพ่อแม่ป่าผมมีทรัพอ์พอขอด้วครับรถอยู่บนจัคเนาะพอขับรถอยู่บจัแม่ออืมอ่าวเดี๋ยวอขับรถอยู่เนาะแม่อจีอืแม่อ

เชียงเออเชียงเชียงกินยังกันเชียงกินมากเเชียงกินมาเชียงกินเผอเชีกินเผอเชียงกินเผอร์อช่เชียงมาม่อือือเจ้าหาหน้ะบันเนาะอือเจ้าอะไรเนดอี้เนาะ

ไผส่เอ๋ยฮัลโหลฮัลโหลจ๋าบักสอกี้ไห้ชาเจ็บแล้วบ่หนูบ่ชาเจ็บแล้วเนาะเจ็บแล้วเนาะยืม <laughs> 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 เอ้ยนม่ะนม่นอ๋อยกินนมอ้าเบงแม่จะเห็นยังไงแม่มีเห็นยังเม่มีเห็นยังกินนะปะเบงปะ้บอกมยมีกปเออยังหุกเมบอกเด็ mì hình như nhìn nó no, này hử, bơ nữa hả? Hòm cũng cúng nè mày khoa đi hử? chua cay. chua cay bả? Ối. Nhặt nó nó. Chú anh đó <laughs>

แค่แต่ตอนนี้หิวพักชาพีกต้อมอเราดึงไทยหาเดี๋ยวไข่กันเมื่อเสียเมื่อกัน <c oughs> พอได้ต้มกิดมือกิน,นกับน้ำผิดอีกอแล้วกับอันอยังอ,อ่ายังให้เรื่อนอย่างนะั้ เออนี่งก็เออแคบหมูไปไปดูไปกขาลไปเอมาวดกเยวเติดฝาไหมโลมยังม่เข่ายังม่เย็นมัดยมหัวนชะเนาะดึงดึงลงอยู่ไปไปลูไปกินข้าวป

นชีวินเป็นมันอะไจะเป็นตอนเยเื่อมากกันเลยแต่ว่าแต่พลูกกินข่าวอีก่ลูกกินข่าวน้ำน้ำยูีเดอร์ข่าวว่นาวข่าวเลข่าน้ำยูรีเดอข่าวเล้ว่ะข้ ข่น้ำจำอขากขาไยัไมยมโอ้ยเจอยนีไเดียวนีนะกูาได้กำบวกแล้วนึ่งหน่ยนะเขาไป่อกั้มึงข่าไปมึขอบึกขอขอ

Đi lên nào. Ôi, nghe tamam, cái bài này. Cho đi khảo đi khảo mất đi khảo con. Nào. Khảo đi a. Mình ra cái live mình live. Yeah. เลยอ่ะมาเลยอ่ะอเาะแด้ไก่แบบเป็ดอะไนเนาะไรอ่ลวล้วแ่ราเป็นยังไงตปกันไก่ตัวแต่ละคุทำไก่กินไม่น้ากินเป็ดกินลอ อนน่ย่ะากันน่กันนมันยากนมาเลยแ่นย่างันั่วากันมันนี้กินไห้ยัไม่เคยกินนะ

อันับนี่นะใอ้ีเหยียบมอนเก็ไว้ลูกเหียบมอนไม่แสบมาลูกแสบไปบวมเ่าแฉะเลยบวกลูกปืนลูกเกิโอ้ย มาบวบเลยบวบอยเตาบวกันถึงก็ชัดเตะก็รู้ทำาลูกมาหาไขเด้วยทำตุ้มาหายอีกเท่าหน่เแล้วเดยลดเลยไม่ทีละพันบ่เนอะจ้าว ตอมมลถึงเขาแล้วโธ่เด็กผ่านไปหอด้วม่พามาหเลมันเด้อนัาหัวหน้า ลาบปลาดุงลาไปลาดุงไปก่อนค่ะไม่มีไม่มีไม่มีลาปลาดุงกันแล้วมาเล้วเฮ้ยไปดีกนลุกมาดูกันลาบปลาดุงไปก่อนเนอะเอาขกินหนาที่จะไปปลาุงเน้อไปไปดีกินนั่นนี่เด็กดีกินไปลูก